สบายตัวใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม อาบน้ำแล้วสบายตัวใช่ไหมคะ เอ๊ะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อาบน้ำแล้วสบายตัวใช่ไหมคะ เอ๊ะ ยิ้ม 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 สะอึกแล้วเหรอ สะอึกแล้วเหรอคะ สะอึกแล้วเหรอคะ นี่อะไรเนี่ย เนี่ย เป็นกล้ามหมดแล้วเนี่ย เนี่ย เอ๊ะ วัดเส้าหลินเนี่ย เณรน้อยวัดเส้าหลินเนี่ย เณรน้อยวัดเส้าหลิน เณรน้อยวัดเส้าหลิน เออ ผมก็น้อยนิด มาอย่างละนิด อย่างละนิด